สวัสดีครับเพื่อนครับ ตอนนี้ก็อยู่โหมดสองบาทอยู่นะสองบาทที่ระลึก อันนี้น่าจะเป็นเหรียญสมมงคลเขาบอกอายุพระองค์รัชกาลที่เก้าน่าจะครบหกสิบสี่ปี นะแต่ว่า นะครับก็จะมี พระมหามงกุฎองค์หนึ่งที่อยู่เป็นพระบรมรูปคู่กับ รัชกาลที่เก้าของเรา อันนี้ก็เป็นเหรียญที่ระลึกครบหกสิบสี่ปีนะครับ ก็จะ ที่ผมบอกอะไรที่มันนะ ผลิตน้อยอะแล้วกุนะมันก็ต้องหายากอะ เอาง่ายๆนะ การเก็บเนี่ยที่คุยกันนะครับ การเก็บเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าเอ้ย นะ มันผลิตเท่าไหร่แล้วมันหายากขนาดไหนราคามันก็เออสมเหตุสมผลผมว่าพวกนี้ยังไม่ถึงร้อยบาทหรอกนะถ้าเอาความเป็นจริงผมนะ ไม่ถึงร้อยหรอก หาของพวกนี้ยังหากันได้อยู่เพื่อนๆมันไม่ไม่ได้มากมายแล้วก็ไม่ได้มีราคาที่แบบว่าเราจับต้องไม่ได้ถ้าเราเป็นนักสะสม นะ มันหาได้ไม่ยากหรอก ยังมีให้เห็นอยู่ยังมีให้เห็นอยู่หรือช่อง YouTube Facebook เนี่ยมันมีให้เราซื้อเราหาเราเจออยู่ นะครับ ที่คลิปก่อนๆเราคุยกันในเรื่องของ มิจฉาชีพเนี่ยนะมิจฉาชีพเนี่ยที่เข้ามาอยู่ในขบวนการที่เรากำลัง ทำการศึกษาการทำการซื้อการขายหรือทำการ สะสมกันอยู่เนี่ย คลิปหนึ่งคลิปที่แล้วนะครับพูดถึงเราพูดถึงเรื่อง ถ้าราคาตลาดอ่ะมันไม่สอดคล้องที่คุยกันอ่ะ ถ้ามันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงถ้าไม่สอดคล้องกับภาวะการตลาดปัจจุบันราคาสูงไป ราคาต่ำไป นั่นแหละเพื่อนเพื่อนคิดเลยว่าเฮ้ย ขบวนการนี้มันต้องมีการหลอกลวงมันมีการต้มตุ๋นกันแน่ นะ สอง การที่เพื่อนจะนะครับเข้าใจว่าเฮ้ย ขบวนการพวกนี้มันจะ ต้มหรือมันจะหลอกเราก็คืออะไร ก็คือเวลาเพื่อนซื้อเนี่ยนะ เพื่อนต้องขอดูอะไรบัตรประชาชน ดู เฟซบุ๊ก เขา นะครับดู เฟซบุ๊ก เขา เพราะอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เขาถ้าเป็นคนบริสุทธิ์ใจนะถ้าเป็นคนบริสุทธิ์ใจนะการซื้อการขายโอเคคุณต้องส่งบัตรประชาชนแนบกับของ หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็ขอ Facebook เขา Facebook คือประวัติของเขา ที่เขามีสตอรี่ของเขาไล่มาเรื่อยๆถ้าเขาเมื่อไหร่ Facebook เขาไม่เปิดเผย โปรไฟล์เขาไม่เปิดเผย นั้นก็พึงว่าเฮ้ย ไม่บริสุทธิ์ใจละ ถ้าคุณยังจะทำการซื้อการขายกับเขาเนี่ย คุณก็ต้องมีความเสี่ยงละ นะนี่คิดต่ออีกนะ คือข้อมูลไม่เปิดเผยไงการเปิดเผยข้อมูลตัวตนเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญ การจะทำธุรกิจการจะทำค้าขายกับใครเนี่ยมันต้องเปิดเผย ถ้าเมื่อไหร่คู่ค้าของคุณไม่เปิดเผย นะไม่เปิดเผย แสดงว่าอะไร หนึ่งละเพื่อนคุณคิดไปเลยมันไม่บริสุทธิ์ใจแล้ว Facebook มันยังไม่เปิดเลย นะเมื่อ Facebook มันไม่เปิดนะครับ แล้วเราจะเชื่อใจไม่ได้ไงว่าเฮ้ย นะ มันจะไม่หลอกเรา เพื่อนเข้าใจไหม มันจะไม่หลอกเรา ฉะนั้นนะครับ การตื่นค้นข้อมูลส่วนตัวของคู่ค้าเราเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญเราต้องดูประวัติเราต้องดูว่าเอ้ยเขามีประวัติ ยังไงการซื้อหรือว่าถ้ามันมีการซื้อการขายผ่านๆมาแล้วโอเคว่า น่าสนใจในงานเราซื้อขายกันได้สะดวกและสบายใจขึ้น นะ นะครับคลิปนี้พูดถึงเรื่องคลิปก่อนพูดถึงเรื่องราคาสองคลิปราคา ต่ำกว่าความเป็นจริงพอคลิปต่อมาพูดถึงเรื่องราคาสูงกว่าความเป็นจริงพอคลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องการแสดงตัวตนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวว่าจะคุยกันเรื่องอะไรต่อเกี่ยวกับวิชาชีพที่อยู่ในวงการ พระเครื่องของเรา และของสะสมของเราเห็นไหมครับเพื่อนๆดูเห็นไหม ผมว่าพระองค์นี้น่าจะเป็นรัชกาลที่สองหรือเปล่าหรือรัชกาลที่สาม นะ เห็นไหมครับก็ยังอยู่ในหมวดของ เหรียญที่ระลึกเห็นไหม เห็นไหม นะครับเป็นพระนามย่อนะครับในวาระหกสิบสี่ฮะ เท่าพระบาทสมเด็จอะไรเนี่ยพระจอมเกล้า อ่าพระจอมเกล้าก็น่าจะเป็น รัชกาลที่สี่เห็นไหมเห็นไหมอายุเท่ากันหกสิบสี่พรรษา ก็คือรัชกาลที่สี่รัชกาลที่สี่ก็อาจก็คือพ่อของรัชกาลที่ห้าฮะ นี่อย่างเงี้ยเราดูตัว พระนามย่อหรือพระปริมาภิไธยย่อพปลนะ นะครับ นะครับ นะเพื่อนๆดูแล้วก็จำนะครับจำแบบจำพิมพ์จำลักษณะของเหรียญเจอแล้วเก็บเพื่อนเจอแล้วเก็บนะครับโอเคคลิปนี้เอาประมาณนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ